อาจารย์มานพพบปัญหา สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาครั้งนี้นะครับ ก็จะมาตอบคำถาม นักศึกษาท่านหนึ่งนะครับ เข้ามาถามผมผ่าน Facebook ส่วนตัวของผมนะฮะ น่าจะกำลังเรียนบัญชีพื้นฐานอยู่นะครับ เข้ามาถามเกี่ยวกับ การที่ลงบันทึกบัญชีสินค้าแบบ Periodic จะลงบัญชีอย่างไรในกรณีที่มีการส่งคืนและเกิดส่วนลดนะครับ ก็ขออธิบายการส่งคืนก่อนเลยนะครับ การส่งคืนเนี่ยนะครับ เราต้องรู้ว่าการส่งคืนนั้นเป็นตัวที่ทำให้ยอดซื้อลดลง ดังนั้นเวลาที่เราจะทำการส่งคืนนะครับ เราต้องรู้ว่าส่งคืนนั้นอยู่ในหมวดที่ห้า แต่ทำให้ยอดซื้อลดลง ดังนั้นยอดซื้อธรรมชาตินะครับ หมวดที่ห้านั้นอยู่ทางด้านเดบิต แต่เนื่องจากส่งคืนทำให้ยอดซื้อลดลง ดังนั้นส่งคืน จึงอยู่ทางด้านเครดิตครับ ดังนั้นเวลาลงบันทึกบัญชีก็จะเครดิตด้วยส่งคืน ส่งคืนเท่ากับหนึ่งร้อยนะครับ ส่วนด้านเดบิตนั้นก็ต้องไปดูว่าในการซื้อของเรานั้นเราเคยซื้อเป็นเงินสดหรือซื้อเป็นเงินเชื่อ ถ้าเราซื้อเป็นเงินสด เราเครดิตส่งคืนแล้วเราจะต้องเดบิตเงินสดได้รับเงินสดกลับคืนมานะครับ เพราะว่าเราของไปคืนเขาเขาควรจะต้องให้เงินเรา เมื่อเงินสดเราเพิ่มก็ต้องเดบิต อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิด ตอนที่เราไปซื้อมาเราซื้อเป็นเงินเชื่อ ดังนั้นเมื่อเราส่งคืน เจ้าหนี้ควรจะต้องลดลงเพราะการซื้อเชื่อนั้นมีเจ้าหนี้ แต่เมื่อเราเอาของไปคืนเจ้าหนี้แล้วเจ้าหนี้ต้องลดลงนะฮะ เจ้าหนี้ธรรมชาติอยู่เครดิตนะครับ เมื่อเจ้าหนี้ลดลงเพราะเราเอาของไปคืนจึงอยู่ทางด้านเดบิต เราจึงเดบิตด้วยเจ้าหนี้นะครับ จะลงบัญชีแบบนี้นะครับ แบบ Periodic นะครับ ต่อไปก็ถามเกี่ยวกับการได้รับส่วนลดนะครับ ถามว่าและขอส่วนลดจากเจ้าหนี้สองร้อยบาทจะต้องลงบันทึกบัญชีอย่างไรนะครับ ผมก็ถามกลับไปว่า และไอ้ส่วนลดดังกล่าวนั้นเนี่ยเป็นส่วนลดการค้าหรือส่วนลดเงินสด คุณก็ตอบมาว่าคิดว่าน่าจะเป็นส่วนลดการค้า เพราะว่าโจทย์บอกมาว่าขอส่วนลด ก็โอเคนะฮะ ดูแล้วมีเหตุมีผลอยู่นะฮะ ผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นส่วนลดการค้า ดังนั้นถ้าเกิดเป็นส่วนลดการค้าจะลงบัญชีอย่างไร เนื่องจากโจทย์ตรงนี้ให้ข้อมูลมาไม่สมบูรณ์นะฮะ ผมจะสมมุติเพิ่มเติมเพื่อให้สามารถลงบันทึกบัญชีส่วนลดการค้าได้นะครับ ผมจะสมมุติว่า ในการไปซื้อสินค้ามาเนี่ยนะครับ ราคาสินค้าเนี่ย ราคา หนึ่งพัน บาทครับ เป็นราคาที่ยังไม่มีส่วนลดนะครับ คราวนี้ เราขอส่วนลดการค้านะครับ ได้ส่วนลด สองร้อย บาท เราต้องรู้ว่าส่วนลดการค้านะครับ ตรงนี้นะครับ เวลาลงบันทึกบัญชีเนี่ย เราจะไม่ลงบันทึกบัญชีส่วนลดนะครับ ให้เราจำกันไว้เลยนะครับว่า ส่วนลดการค้า จะไม่ลงบันทึกบัญชีส่วนลดนะคะจะหักจากมูลค่าสินค้าและลงบัญชีด้วยยอดสุทธิเลย ดังนั้นก็หมายความว่าราคาสินค้า หนึ่งพัน บาท เขาลดให้เรา สองร้อย ดังนั้นราคาของมันจริงคือ แปดร้อย บาทนะครับที่เกิดจากการซื้อครั้งนี้นะครับเราจะลงด้วยยอด แปดร้อย ครับลงด้วยยอดสุทธินะครับดังนั้นถ้าเกิดเป็นการซื้อนะครับก็จะต้องเดบิตด้วยซื้อนะครับลงบันทึกบัญชีแบบ Periodic เดบิตด้วยซื้อด้วยยอด แปดร้อย ครับ เป็นยอดสุทธินะครับ และเกิดซื้อเป็นเงินเชื่อก็เครดิตด้วยเจ้าหนี้ มีเจ้าหนี้เกิดขึ้น แปดร้อย ถ้าเกิดซื้อเป็นเงินสด ก็เครดิตเงินสดนะครับเงินสดลดลงก็อยู่ทางด้านเครดิต จะลงบัญชีแบบนี้นะครับ ตรงนี้ผมสมมุติขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้สมมุติมาว่ามูลค่าสินค้าคือ หนึ่งพัน บาท เราต้องเข้าใจนะครับว่าส่วนลดการค้าจะหักจากมูลค่าสินค้าและลงบัญชีด้วยยอดสุทธิส่วนลดดังกล่าวจะไม่เอามาลงบันทึกบัญชีนะครับ